เข้าตู้คนแรกของแก๊งครับ เข้าตู้พอแคสครับ ไอสัตว์เอ้ย ปวดร้าวชิบหาย
รถ
เล่นเลยครับเล่นเลยเล่นเลยค่อยๆนวดค่อยๆนวดค่อยๆนวดไม่ต้องรีบลงรถค่อยๆนวดค่อยๆ
ขยับเข้าไปขยับเข้าไป
ขยับเข้าไป
ใครไม่ใช่ปืนขยับเข้าไป
ตก
หล่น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 เขาหล่น
อย่าเพิ่งเข้าพี่อย่าเพิ่งเข้า
แป๊บ
เฮียมันว่ะมือสั่นอะ
กูล่วงว่ะไอ้คนน้อยปลดล็อกขนาด ปลดล็อกขนาดปลดล็อกขนาด
ดันได้หน่อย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 
ดันเข้าไปครับดันเข้าไป
ได้ลงได้
ลงเล่นแล้วซ้ายขึ้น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 ซ้าย
ขึ้นใหม่พี่ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
เฮียกระตุกจัด
ล็อกเลยขึ้นมาล็อกเลย
ใจเย็นเรา2-1ได้เรา2-1ได้ใจเย็น
มาเล่นหน่อยลงมาเล่น
ออกนะออกเลยรอช่วย
กูโดดอะไรเนี่ย2-1 2-1ระวังระวังเพื่อนระวังเพื่อน
เอาตกไปตกไป
ปล่อยหมาได้ปะ
ติดมือไว้ติดมือไว้ติดมือไว้เอาให้หมด
เอาโซโซ่ดิ
ตายตายตายล้ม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 ผมล้ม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 
เพื่อนล้มเขาล้มเขาล้ม
บนรถอ่ะบนรถเห็นไหมบนรถอ่ะ
ยิงบนรถยิงบนรถยิงบนรถ
แม็กลาเลนแม็กลาเลนยิงแม็กลาเลน
ไอ้ปืนขาตายอุ้ม
เขาด้วยอุ้มเลยเขาตายอุ้มติดมือเขาตายอุ้มติดมือเขาตายแล้วอุ้มติดมือ
โยนไว้แล้วอุ้มไปเลยอุ้มไปเลย
เข้าบ้านนะเข้าบ้านนะ
พิต้าเอาตบพิต้าเอ้าต้า
ไอ้ปืนขาตายอุ้มไปเลยครับ
ตีเพื่อนหน่อยตีเพื่อนหน่อย
ประตูรถเขาได้ออกมาสองคัน
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ประตูบ้านระเบิดประตูบ้านใครมีระเบิดแตะเลย
เขาจะเข้า
ใครมีระเบิดแตะ
อย่าหลุดเข้าไปอย่าหลุดเข้าไปเราระเบิดก่อนเราระเบิดเราระเบิด
อย่าหลุดเข้าบ้านนะ อย่าหลุดเข้าบ้านเขานะ
ระเบิดเราระเบิด
รอได้รอได้รอเขานะ
เฮียอย่างเยอะ
มีคันหนึ่งนะข้างนอกเขามี
เก็บศพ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  เก็บศพเก็บศพเก็บศพเขาแจ้งความบุกรุกนะตำรวจมารอแล้วนะ
พี่ลองงั้นลองงั้น
แลนดำแลนดำ
แลนดำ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  นี่มีคนตรงนี้มีคนหนึ่งครับโอเคครับแลนดำครับแลนดำเหมือนเดิมครับแลนดำเหมือนเดิม
แลนดำครับแลนดำไปเลยครับ
แมน
แมนแมน
รอเพื่อนด้วย
ยังหน้าแตกนะ
ดูเพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อน เพื่อนออกมาหมดยัง
ศพไปแลนดำศพแลนดำ
มีทองสุกมีทองสุกทองสุกเดี๋ยวเข้ามาในบ้านคนหนึ่งมั้งเขาบอก
ไป
เคลื่อน
ได้คนหนึ่งได้คนหนึ่ง
เราบ้านเนี่ยเราไม่ได้เปิดบ้านเขาหรอ
เพื่อนออกก่อนรอเพื่อนออกก่อนอยู่
ตัวเพื่อนไปพร้อมกันนะครับเขามีคนแยกอยู่นะระวังเป็นตัวหลุด
ตำรวจกันไหมเห็นตำรวจกันไหมเห็นตำรวจไหม
เจอตำรวจยิงยาง
ไปแลนดำยิงยางมาแล้วไปแลนดำไปเห็นตำรวจไหม
เดี๋ยวขอพร้อมกันนะครับเดี๋ยวขอพร้อมกัน
พี่จืดเอาศพไหม
ตำรวจเข้าแล้วตำรวจเข้าแล้วออกออกออกได้ออกออกได้ออกออกได้ออก
ไป
แลนดำครับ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 
แลนดำแลนดำแลนดำ
จริงพี่โคตรเยอะเลยไม่ได้ทำอะไรแล้ว
ไปแลนดำครับแลนดำครับ
รถอีกนะ
แล้วติดมือผมมาด้วยไอ้เหี้ย <laughs> ดูดิ ประเด็นคือติดมือมาหนึ่ง หงไฟหงซะด้วยกูเขาจำได้ด้วยนะหงไฟหงด้วยไอ้เหี้ย หงไฟหงติดมือ <laughs> ดูดิหาดิหาดิ
ตอนนี้มี กลับ ตามมา
ระวังชนระวังชน เดี๋ยวพี่ดูให้น้องขับไป เขาบอกว่ามีรถประมูลอยู่ข้างหลังระวังระวัง เห็นปะขวามืออะ เลนขวามีคน จอดรอได้ เขาน่าจะมาช่วยเพื่อน
ย้ายรอดย้ายตำรวจรอดแล้วคันนี้
อย่าให้ตำรวจรอดอย่าให้ตำรวจ
อย่าให้ใครหลอดมันรอดอย่าให้เอามัน
ยิงยิงยิง
ชนก่อนหยุดชนก่อนยิง
อย่าโจรยิงคนยิงคน
ลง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 เล่น
ตาเบนตาเบน
ให้มาเชเองให้มาเชให้มาเช
อุ้มเลยนะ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 ตำรวจอ่ะอุ้มเลย
ตำรวจข้างหลัง
เก็บของไปตำรวจของ
ตำรวจมานะตำรวจมานะ
รถมา
ตำรวจมา
พี่จืดขึ้นรถมาพี่ปล่อยเลย
รถ
อุ้มไปคนไว้
บอสมีมาชีแดง บอสมีมาชีแดงเพิ่งเห็น
รวมไว้รวมไว้รวมไว้รวมลงนี้ก่อน
ใครมีศพซ่อมรถเลยครับใครมีศพซ่อมรถเลยครับ
เล่นให้ไหมเดี๋ยวเล่นให้ไหมเดี๋ยวเล่นให้ไหมมีใครรับศพจากผมหน่อยรับศพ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 จากผมหน่อย
พี่ชายรับศพไปหนะครับ อยาก
ศพไปรับศพไปรับศพไป
ยิงหน่อยยิงกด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 หน่อย
ตำรวจเขารอเขาพี่จืด เฮ้ยเพื่อนจืดมาพี่จืดมาพี่จืดขึ้นมาเลยพี่มา พี่จืดพี่จืดขึ้นมาพี่พี่จืดพี่จืดขึ้นมา
ใช่ใช่ถ้าเราไม่แตกอ่ะเราได้ครับ ขึ้นรถขึ้นรถอังกอร์ขึ้นรถดิ อ้าวมันทำอะไรวะน่ะ กระตุกเหรอ เฮียบอสได้แครอทมาแล้ว
ไปบอกเพื่อนมาหน้าแลนดับครับ
เรียกให้หน่อยไปเรียกให้หน่อยแป๊บนึง
ไปเรียกมานี่ไปเรียกมานี่
บูเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไปเรียกเพื่อนมารวมแลนดำ
รถไปเรียกเพื่อนมา
มีเพื่อนวิ่งอยู่ด้วย
รวม ไปเลยไปเลย รวมแลนดำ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  เพื่อนบอกรวมแลนดำเพื่อนบอกรวมแลนดำ แลนดำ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  แลนดำครับ
รวมแลนดำรวมแลนดำ
รวมแลนดำรวมแลนดำ กลับไปแลนดำครับ
ไปเลยไปเลยไปตำรวจตำรวจ
มาหน้าแลนดำมาหน้าแลนดำ
บูชนตำรวจอ่ะน้องจัดไป
ให้หน่อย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 
ครับช่วยอยู่
ชนชนชนตำรวจชนตำรวจชนตำรวจ
ลงไป
ตำรวจล่วงตำรวจล่วงตำรวจล่วงหมดล่วงหมด
เลยพี่บุ๊ก
กดให้อยู่พี่
ตำรวจกับหมอนะอันนั้นหมออันนั้นหมอเสื้อเหลืองหมอ
ไม่เขาเข้ามาครับตีหมด
เฮ้ยเช็ครถตำรวจหน่อยรถ
บักว่า
เข้าไปช่วยลูกหน่อย
ไม่ได้เล่นอ่ะ ไม่ได้เล่น
พี่ชี้ที่หนึ่ง ชี้ที่หนึ่งพี่ไม่ดีไม่ได้ พี่บุ๊คชี้ที่หนึ่ง
บูเห็นปะเพื่อนซ่อมรถอยู่ข้างหลังในซอย
มาเอาที20หน่อยมาเอาที20หน่อย
พี่ทำอะไรอ่ะ
ข้างในข้างในบูเข้าไปข้างในที20อยู่ข้างในซอยที20อยู่ข้างในซอย ไม่ใช่ซอยนี้น้องซอยข้างหลัง
หลังนู่นนะ
น่ะที่เพื่อนเข้าไปน่ะเออ
เขาเข้าไปเยอะแล้วพี่ไปดูพี่เจสันดีกว่า
โอเคเจสันซ่อมรถอยู่เลยไอทีขึ้นรถซ่อมเรื่อง โอเค
ดูอยู่ดู
ซ่อมรถอยู่พี่
บอสซ่อมยังน่ะรถอะทำไมประตูมันเปิด
แล้วพี่
ทำไมประตูมัน แบบนั้นนะ
ยังเวท
เฮียมันจัดมันตรงแบบ รถมันรถชนอะมันเล่นแบบเหมือนรถเนาะ รถบัมอะเออแม่งรถบัมอะ นึกถึงตอนแบบเป็นเด็กที่แบบไปงานรถบัม
ดันขึ้นนะขยับขึ้นนะ
แม่เพื่อนไฟจะตรวจป่ะน่ะ
เอาไปหน่อยเอาไปหน่อยลงในลงในลงในขยับไปโซนให้เพื่อนขยับไปโซนให้เพื่อน
ขยับขึ้นขยับขึ้นขยับขึ้น
ยิงยิงชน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 
แตกแตก
ต้องชนเยอะบล็อกทางจะยิง
คนอื่นคนไม่ได้อุ้มเพื่อนหน่อย
บล็อกไว้
บล็อกไว้บล็อกไว้บล็อกไว้
ครับใจเย็นครับ
โทษครับคุณตำรวจโทษครับ
เอาศพมา
ได้ศพมาได้ศพมาหน่อยได้ศพมาหน่อย
เอาศพมาเอาศพมา เอาศพมาเอาศพมา
20ล่วง20ล่วงตามไป20ล่วง20ล่วงเร็วเร็วเร็วลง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 
20
พี่ขึ้นพี่ขึ้น
แป๊บนึงแป๊บนึงน้อง
กด20อยู่ข้างหลังกลับมา
ที20ข้างหลังที20ข้างหลัง
ที20หน่อย
ที20ข้างหลังสามสามสามใครมีมาเชสาม
มาเชมาเช
ไม่มีนี่ก็ไม้เล่น
พี่ผมต้องซ่อมรถผมต้อง
ไอ้บูอยู่ไหน
ยิงไว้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 
ตำรวจมานะตำรวจมานะ
บูบูบู
แตกยางแตก
บูบูบู
พี่เอาศพปะ
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนไปก่อน เอาศพให้เขาเอาศพให้เขาพี่เอาศพไปหน่อย
พี่อาเทน่าเอาศพปะ
รถใครว่างมั้งอ่ะ
เอาศพให้เขาเลย
รถผมต้องซ่อมรถ
เฮ้ยยิงเขาหน่อย
สวยตาย
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน เพื่อนโดนล็อกมือ
เราไม่ต้องช่วยใครเยอะ
อะไรนะบู
เรามีศพพี่อย่าเพิ่งช่วย
ให้เพื่อนบอลเลิก
ผมอยากซ่อมอ่ะผมมี
ขึ้นไป ซ้ายอะ ซ่อมเลยซ่อมเลย
พี่ลงพี่ลง
บูก็เปล่าอะไร
พี่ไปอุ้มไว้ดิไปอุ้มไว้ผมมีอยู่ผมมีอุ้มไว้อุ้มไว้
พี่มา พี่หมดละ125 125ลงมาลงมาไม่ต้องลง กินให้ไม่ได้125
ไอ้เหี้ยมันจัด วัดโซนฮอหนึ่ง
ดูดีๆนะช่วยกันดูนะ
ดูอยู่พี่ผมมีศพด้วย ผมขี้เกียจออกไปให้ยางแตกเล่นเลยดิ
จริง ยางแตกง่ายจัด
ผมไม่อยากออกไป
ควรจะอุ้มพี่เพราะว่าเราได้คิลเลอร์คอร์แล้วเราอุ้ม
ก็เมื่อกี้จะให้อุ้มแต่เขาไปอุ้มตัดก่อน
ออกไปเลยเพื่อนเพื่อนนะ
หมอหรือตำรวจ
ไม่ใช่คนดู
นะไหน
บอกพี่ไปพี่
ดันขึ้นไปดันขึ้นไปเล่นดันขึ้นไปเล่น
พี่คิด
ดันขึ้นไปเล่นเลยดันขึ้นไปเล่น ใครมีศพต้องออกนะมีศพต้องออกมีศพต้องออกนะ
ไอ้เหี้ยไอ้บูแม่ง
ออก
ขึ้นรถไม่ได้ขึ้นรถไม่ได้ บูเอาศพไว้เดี๋ยวพี่ลงไปช่วยเขา ไปเลยเนาะ ไปเล่นเข่าแถวหน้าบ้านเขาได้ปะ
เอาดีพี่มันมีจีนะผมว่าเขาอยู่แถวบ้านเยอะ
ไม่หน้าบ้านอาเทนา
ได้พี่จะข้ามไปฝั่ง
เขาบอกวัดโซนมีหอ ตู้เก่าเพื่อนเขา
พี่มีกล่องซ่อมกี่อัน
หนึ่ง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  ตู้เก่าเพื่อนเขาหนึ่งคันแถวแถวนั้นระวัง ได้ยินไหม
ได้ยิน
ตู้เก่าอ่ะ พี่มีหนึ่งพี่มีหนึ่ง ตกน้ำนะน้อง
ไม่ตกหรอกพี่
ในบ้านใครวะอันนี้บ้านใครวะบ้านกากินังเหรอ
แล้วเขาอยู่ตู้เก่านี่หว่าใช่ปะ
เออเราต้องอ้อมไปทางนู้นเว้ยน้อง
เนี่ยอ้อมอยู่เนี่ยอ้อมอยู่เนี่ย
แต่เพื่อนเราไปเขาโคเคนคันหนึ่งนะ
ใครเพื่อนเราเหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่อุ้มอยู่ เชี่ยมันว่ะ เพื่อนเราเนี่ย เพื่อน วอยปะน่ะไป
เพื่อนเราเหรอเพื่อนเขาเปล่า
เพื่อนเรา เฮ้ยเขายิงว่ะไป
เขาไอ้เหี้ยพี่บอกเพื่อนเรา
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกู
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ไอ้เหี้ยโดน
ใช่พี่ใช่ได้จะได้ศพแล้วเพื่อนเอาศพหน่อย
ได้แล้วได้แล้วได้ได้
ตอนนี้ให้มีชุบยังครับพี่
มาดิ ฮะโดนได้ไงวะ อย่าพลาด
มาช่วยพี่ เรียกน้องครับพี่ ข้างหลังนะครับ
ไอ้เหี้ยโดน
ครับพี่แม่ขอบคุณครับ
มา
ต้องแทงทองไหมครับถ้างั้น
ทองไปเบิกรถเนี่ยโทนี่ห่อเลยป่ะพี่ครับมีห่อในตัว
ไอ้ทองมีมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ไอ้ทองมีลูกกบครับทองไหวทองไหว
ไอ้ทองเฮ้ยแทงสิให้แทงสิ
โอเคเขา
ไอ้เหี้ยโดน
เอามาแล้วไปเอาไปขึ้นมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมพลาดเองช็อตเนี่ย
ขึ้นมา
แม่ง
ไม่มึงห่อทองสุกเหรอห่อเหรอทองสุกห่อเหรอ
เอาไปเลยทีเดียว แล้วอยู่ในคลังใช่ปะเนี่ย แล้วจะไอ้คลองแน่อยู่ในคลัง
เป็นไงศพแรกคือผมเว้ย
อยู่มันบอกอยู่มันบอกอยู่
บอกอยู่ไหนอยู่ใช่ปะ
เหี้ย ไม่เว้ยคือแม่งพลาดเอง มองผิด ใช่ เหี้ยแต่รถแม่งเสียงโคตรเล้าเลย
เอ้ยพี่ไอ้แบบครับพี่ เออเราได้ทองสุกอีกแล้วมันมีห่อในตัวพี่ ก็ติดไฟนวมไปแล้วกันนะ ติดไฟนวมทองสุกไปด้วยแล้วกันนะ
อย่าติดที่
เออ
โทนี่
ติดไฟนวมมากไปเลย ไม่เดี๋ยวเหมือนเดิมพี่ให้ ไม่คือพวกเราช่วยเหมือนเดิมพวกเราช่วยได้เชื่อผมดิพี่ เอามาได้อีกก็ส่งไปอีกส่งเรื่อยๆ
เขาไปส่งไหนวะส่งบ้านเหรอ
ตำรวจหมดถูกปะล่ะ ใช่ใช่ให้เซตเดิมช่วยเพื่อนเหมือนเดิม
เสียงคนอุ้มนี่ไม่ต้องสืบเลยแม่งแล้วโดนอะไรอุ้มดูดิ
ครับขอบคุณครับ
เอาหอมไปเลยนะทอง
ได้ครับได้
ไปเปลี่ยนคนอุ้มวะ ไอ้หนุ่มนี่ใจเย็นเฮ้ย แล้วแม่งโดน i8 อุ้มอะคิดดูดิ เดี๋ยวเหี้ยโดนเบลเลอร์ป่ะ ไอ้เหี้ยมาสองแม่งยิงโคตรแม่นเลย แต่เราพลาดไหม เราพลาดตรง แบบ พลาดที่มาเนี่ย พลาดตรงที่มาอะไรวะ ขึ้นเขามาหน่อยแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ ชิวๆไหวชิว ไอ้หนุ่มเขาบอกอย่า ขยับจียื้อไม่ได้ยินหรือว่าน้องเฮ้ย พี่เสี่ยวนะเนี่ย ปล่อยพี่ไปเถอะ เอ้ากูแคท โอ้ ไอ้เชี่ยเอ้ย กูเข้าตู้เลย <laughs> โอ้ย สุดๆเข้าตู้คนแรกของแก๊งครับเข้าตู้พอแคทครับไอสัตว์เอ้ย ปวดร้าวชิบหาย มันไม่มีอีโมจิเศร้าหรอวะ ไม่ได้อีโมจิเศร้า ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไอดีอะไรเนี่ย1051ไอ้เหี้ยพลาดจัง มันมีคนชื่อคนอื่นขึ้นยังไม่มีใช่ปะมีแต่พี่ใช่ปะ นะ ไอ้เหี้ยทีเดียวด้วย เหรอ แสดงว่าช่วยทันอยู่อะได้อย่างนั้นนะ
มาก ใช้ไม้ตีมีมีดไม่ใช้ เลือดเย็นสุด
จริงๆนายกเรื่องเย็นสุด
ขออนุญาตเอาเข้าตู้นะครับ
ๆครับ นายกแทงผมหลายรอบเหมือนกัน
เลือดเย็นมาก ไปเล่นไอ้ดอกบ้านมาดิลืมเปลี่ยน เลือดเย็นสุด
เออไม่ได้เออเพราะใครด้วยกูเออเพราะนายกด้วยประเด็นอะ อะไรหายบ้างวะเนี่ยเพน โอ้ย ชื่อขึ้นแล้ว <laughs> เฮ้ยเอ้ย ยา
เอาหรือว่าจะจด รบกวนโชว์บัตรประชาชนนะครับ
ครับ โดนอุ้มเอ๋อไม่เสียใจเท่าแคสเลย สภา
มีครับมีบูอะไรหายครับ
บูแดงครับ
บูแดงอะไรครับ
บูแดง ไนท์ครับ เอ็มไน
อย่างเดียวนะครับ
ครับ
ครับ
รถเข็น
ว่าไง
ผมต้องทำอะไรต่อไหมเนี่ย